สวัสดีค่ะ แบบต่อเนื่องเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็วินาทีผสมปูนนะคะ วินาทีสำคัญนะ ว่าพ่อมาต่อยนะคะ หรือช่างพงเนาะ จะจำสูตรได้ไหมนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วเนาะพ่อเนาะ ก็ผสมในรถเข็นเลยนะคะ
คนอย่างพ่อ ไม่เคยลืมอะไรง่ายๆ
บอก บ่ลืมอีหยังง่ายๆ
คนอย่างพ่อไม่เคยลืมใคร
อืม เสร็จแล้วบ่
ใช่ไหม
เสร็จแล้วพี่น้องผสมปูน อ่ะทีนี้เราก็จะเอาใส่แบบใช่ไหมพ่อเนี่ย ระวังเจ้าเหยียบแบบเจ้าเด้อข้างหลังน่ะนะ แบบก็จะเป็นแบบเหล็กอย่างดีนะพี่น้องนะ เทลงไปแล้วนะคะ <laughs> มันจะเป็นให้เจ้าไหมพ่อ ฮะ
หืม
มันจะเป็นให้ไหม
เป็นชี
แบบก็มีอัน ยางรองด้วยนะพี่น้อง โอ้
ประมาณสิบวัน
ทำไม
ค่อยเกะ
สิบวันคุณบอก โอ้ย มันก็ไม่ได้ดังเตาไฟสักทีแล้วสะ บอก สิบวันค่อยแกะเลยพี่น้อง ไม่ใช่ทรายมันเยอะบ่นี่
ไม่
ก้อนหินก้อนใหญ่เริ่มเอ้บ้า มันเหลือก็เทหน้าห้องน้ำเลยนะ
หน้าห้องเราไปที่ไหน
มันทีละนิดทีละหน่อยเองนะ นี่มีการล่อน ไวเมดด้วยนะคะ เอฟ ซี โอ้คักเนาะ เอาก้อนใหญ่ออกบ่โอ้แม่
มันเยอะเกิน
หืม
มันเยอะเกิน
โอ้น่าจะคู่เดียวก็พอเนาะ นี่แหละนะคะเขาเรียกว่าลืมสูตร
ไม่ได้ลืม
แบบที่ทำก็จะเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะคะไม่ได้ทำกลมๆนะ
ก็ทำไปเรื่อยครับ เอฟ ซี นะ มีอะไรทำไปก็ตามนะครับผมอยู่บ้านเรา เนาะ
บ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
ซื้อข้าวหมดแล้ว
เอาซื้อวะ
อืม ทำไมจะไม่ซื้อ
เอาพ่อแม่ถามความรู้สึกเจ้าหน่อยนะ
อืม
ว่าด้วยเรื่องการได้ซื้อข้าวเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรเพราะว่าตั้งแต่เป็นผัวเป็นเมียกันมาเรายังไม่เคยซื้อข้าวกินเลย
อืม ก็มันมันหลายคนกิน
เรายังไม่เคยซื้อข้าวนะ
มันหลายคนกินแล้วนามัน มันหน่อยเดียว
แต่ก่อนก็นาหน่อยเดียว
มันพอ มันพออยู่เราไม่ได้ดูแล เราไม่ได้ทำนาเด้
อืม มันหลายคนกิน
ใช่หลายคนกิน
คนนี้บ้างคนโน้นบ้างใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ว่าแต่เป็นพี่น้องร่วมท้องมารดา
อืม
ไม่ใช่น้ำมันเยอะไปบ่
น้ำก็อันนี้เอง เรียบร้อย รอมันแห้งทีนี้ พอ
เอาปูนที่เหลือเอามาเทเลย อ่ะปูนเหลือนิดหน่อยนะคะเอาเทเลย จะได้ถอดรองเท้า อย่าดำนะมันโดนประตูเลย ยังออกไม่หมด ต้องขูด ต้องขูด กระดึงเงบกระดึงเงบอยู่พี่น้องเอ้ยนั่นนั่น พอแล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องทำพักเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นพวกอยู่
เพราะว่าเวลากวาดห้องเนาะ เวลากวาดห้อง แล้วเวลาลมพัดมามันก็เข้าไปเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
อืม
น่าจะมีมาอีกสักถึงเท้าพ่อเนี่ยเนาะ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ หาทำไปทั่วเนาะ ทำนู่นนี่นั่นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ